ค่ะส่องดูถั่ว อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งว่าจะรื้อแล้วแหละ รื้อแล้วก็เตรียมดินปลูกผักอย่างอื่น ถั่วมันก็โอเคนะ แต่ว่ามันเจออากาศสภาพอากาศมันร้อนจัดเนาะ ในกินเฮาบางวันก็สี่สิบองศานะ มันก็ช็อก ไม่ค่อยจับฝักเท่าไหร่ สู้ สู้เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดไม่ได้ พอเดือนแปดเนี่ยอากาศจะร้อนมาก ร้อนมากเลย อันนี้ไม่ค่อย work แต่ฝักรสชาติมันโอเค ไม่มีปัญหา หวาน หวาน ค่ะฝักนี้มันจะอวบนิดนึง ถ้าเก็บขายไม่ได้นะ มัน มันจะฝ่อเร็ว เก็บกินได้อะ จะอวบ อ้าว มาทำไมเนี่ย ค่ะ อันนี้ นี่ฝักนี้เขาอยู่เนี่ย อยู่ต่ำๆเนี่ย ตรงนู้น แค่นี้ก็พอคกแล้ว กินคนเดียวเนาะ จริงๆน้องแม่บ้านเขาก็อยากได้ถั่วนะ แต่ปีนี้ไม่ไหว เก็บทีก็ประมาณนี้แหละ ไม่เยอะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกว่าจะมีไหม ขายเป็นกำมากกว่า เดี๋ยวดูค้างนี้ดิ มันก็ดกนะ แต่ทีนี้มันเจอแมงแคง แมงแคงจะทำให้ถั่วมัน สีผิวไม่สวย สีผิวไม่สวย นี่ก็โอเคเนี่ย ฝักยาวๆ หมุนหมุน ได้แล้ว นี่มันจะจับล่าง อันนี้ก็โอเค เนี่ย มาช้านิดนึงพันนี้ ใบมันหนาด้วย สงสัยตรงนี้นะปลูกแค่สองต้นนี่ก็พอละมั้งอันนี้ก็ดกเนาะ เป็นพวง แต่เสียดายไอ้ มันเป็นแกนๆยังไงไม่รู้ มันเจอไอ้แมงแคงเขียว เยี่ยวใส่ ต้ม ต้มลวกจิ้มน้ำพริก โอเค ไปตรงไปตำส้มตำไม่ได้ ตำถั่ว อันนี้ก็ฝักสวย สวยดี เนี่ยเห็นไหมแมงแคงแล้วทีนี้โอ้ย ไม่รู้ จะแก้ไขยังไง คนญี่ปุ่นบอกว่าพ่นยาพ่นพ่นยามันก็ไม่ work หรอก มันต้องคุมเน็ตเนาะหรือไม่ก็ทำใน greenhouse ปลูกช่วงเดือนสามเดือนสี่ อืม อืม ส่องดูค้างเลยดิ มันตายเกือบจะหมดแล้วแหละ โอ้ฝักนี้โอเค ต้นมันเป็นยังไงไม่รู้ต้นถั่วสายพันธุ์เนี้ย อันนี้ก็โอเคเนี่ย ดูดิ ดกนะ แต่ไม่ไหว สภาพกระย่องกระแยงอะ ถั่วสั้นๆอะกุดๆยังไงรู้ ถั่วม่วง ถั่วม่วงต้องเก็บแบบ ฝักมันจะเล็ก ไม่ค่อยแจ่ม ถั่วมันแบบไปปลายแล้วเนาะไม่ใช่ต้น แล้วไง อันนี้เป็นบวบลองปลูกบวบพวงมันจะ work หรือเปล่า ยังไม่เห็นดอกเลย ต้นเดียวนะเนี่ย เครือเถาโอ้โหเพียบ เป็นบวบ เขาบอกว่ากินสดก็ได้เหมือนแตง หรือไม่ก็จะต้ม เอ่อลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้แต่ยังไม่เห็นหมากเลย เห็นมีดอกนิดนึง เนี่ย จะ work ป่ะ ยอดมันจะเล็กเนาะ เก็บมะเขือเทศไปทำส้มตำ อันนี้เป็นมะเขือเทศส้ม อันนี้พันธุ์สีดา ใช้ไอ้ก้านมาปักชำแล้วก็ปักชำปลูกเนาะ แล้วก็คอยให้น้ำเขา ไม่ค่อยได้ดูแล ถ้าให้ปุ๋ยเพิ่มนี่คงจะ work กันแล้วแหละ ฝนลงเม็ดแล้วเข้าบ้าน แมงลักงามเอางามเอา เอาไปใส่ต้มทำเอ่อส้มเอ่อส้มตำถั่วมะเขือเนี่ย ฝานฝานใส่หั่นใส่เนาะ ลูกนี้แก่เด็ดออก เด็ดออกจากต้น อันนี้อ่อนอยู่นี่สีผิว ข้างล่างลูกลูกเหลือง เดี๋ยวจะไปทำพันธุ์ นี่ ถ้าทำพันธุ์ก็เราแกะแกะเมล็ดเอาไปแช่น้ำก่อน เมล็ดไหนที่มันลอยเราก็เอาออกทิ้ง เอาเมล็ดที่มันจม จากนั้นก็เอาออกจากน้ำแล้วก็ ไปผึ่งผึ่งลมผึ่งแดดนิดนึง แล้วก็เก็บไว้ในขวดโหลแห้งๆ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปด้วย ดูค้างที่แบบปลูกเอาเมล็ดเนาะ มีปัญหานิดนึง เป็นบวบแบบยาวเกิน ไม่กล้ากิน บางคนบอกว่าตัดครึ่งแล้วมา กินก็ได้ คิดว่าไม่เอาแล้วแหละ เอาเมล็ดที่มันมัน สั้นๆพอดีพอดีดีกว่า อย่างลูกนี้จะเอาไปทำพันธุ์อยู่ เพราะว่ามันสั้น ลูกแบบนี้ไม่เอาละ อ่าส่วนมะระขี้นกเนี่ยเนี่ย พันธุ์นี้ ไม่รู้พันธุ์ดั้งเดิมหรือเปล่ากลมๆแบบนี้จะเอาไปทำพันธุ์ ส่วนตำลึงตายแล้ว ไม่จับไม่จับหมากจับฝักเอ่อจับลูกให้เลย ก็คงไม่ได้พันธุ์แล้วอ่าตำลึง อันนี้ไม่เอา ไม่เอา ก็จะเก็บทิ้ง ตอนแรกคิดว่าเป็นมะระจีนจะปลูกมะระจีนขายแหละที่นี้ที่ไหนได้มันไม่ใช่ เมล็ดพันธุ์ผิด ผิดซองหรือแบบมั่วก็ไม่รู้แบบมั่วเองนะ ดีหน่อยนะแบบให้น้องลูกค้านะ มีปนไปไม่กี่คน เก็บไปตากแห้งดีกว่า ทำชาอัญชัน มาเก็บช้าเนี่ย ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาไปตากแดดนิดนึง ไม่ต้องแดดจ้านะเนี่ย แดดจ้าเนี่ยเหี่ยวมากเลยแหละ